อ่าสวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในแปลงตอนกิ่งไผ่กันอีกแล้วนะครับอ่า ถ้าพูดถึงแปลงตอน เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าอ่าทำไมแปลงคุณตั้มเนี่ยถึงตอนกิ่งไผ่ได้ อ่าตลอดทั้งปีเลยไม่ว่าจะเป็นหน้า แล้งหน้าฝนหน้าหนาวนะครับนี่ ถ้าหน้าแล้งอ่ะเราต้องมีระบบน้ำนะครับสำหรับคนที่จะทำกิ่งตอนนะครับ นี่ ตอนกันคนงานกำลังตอนกันอยู่นะครับขอให้มีน้ำเถอะครับใบเขาจะสดชื่นและเขียวตลอดเวลานะครับถ้าเราอยากให้มีหน่อเราก็ นำปุ๋ยมาใส่นะครับ นี่คนงานกำลังตอนกิ่งกันอยู่นะครับ ขอให้มีระบบน้ำครับไผ่ใบเขาจะสดชื่นตลอดนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วรากเขาจะสมบูรณ์นะครับถ้าเรามี อ่า ระบบน้ำนะครับ นี่ตอนได้ทั้งปีครับไม่ต้องห่วง นี่นะครับ นี่ก็เป็นแปลงที่มีรากแล้วนะครับนี่นี้เราก็เปิดน้ำด้วยเปิดน้ำให้เขาด้วยนี่นะครับดูราก นี่นะครับ รากก็ออก เต็มหมดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวให้เราตอนให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาชุดที่มีรากลงนะครับ นี่ นี่ก็เป็นตอนชุดใหม่นะครับ นี่นะครับขอให้มีน้ำครับการทำกิ่งตอนหรือขยายพันธุ์นะครับ ผ่านทุกฤดูกาลครับ นี่นะครับ